ขอนำเสนอขายที่ดินติดถนนถมแล้ว อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยที่ดินนี้นะคะอยู่ในซอยเกษตรใหม่ หก ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ดินนี้ขาย สอง แปลงนะคะ แปลงที่ หนึ่ง มี สาม โฉนดหมายเลข หนึ่ง สอง สาม รวมกัน สี่ร้อยหกสิบหก ตารางวา ขายที่ สามจุดเก้าหกหนึ่ง ล้านบาท แปลงที่ สอง อยู่ฝั่งตรงข้ามหมายเลข สี่ นะคะ เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางวา ราคา หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านบาทค่ะ อัปเดตล่าสุดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ติดกับที่ดินนะคะ สร้างเสร็จแล้วเริ่มมีคนทยอยเข้ามาอยู่แล้วค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแถวอำเภอสันทรายนะคะ ฝากพิจารณาด้วยค่ะ ที่ดินนี้มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมใช้นะคะ และยังมีถนนคอนกรีตเป็นถนนส่วนบุคคล ถนนสองเลน โดยแปลงที่หนึ่งมีสามโฉนด หมายเลข หนึ่ง สอง ติดถนนสองด้านก็คือถนนเกษตรใหม่ หก และถนนส่วนบุคคลนะคะ หมายเลข หนึ่งกับสอง เนื้อที่ สองร้อยสามสิบสาม ตารางวา และก็มีหมายเลข สาม ก็จะติดถนนด้านเดียวเป็นถนนส่วนบุคคลข้างในนะคะ เนื้อที่ สองร้อยสามสิบสาม ตารางวา ฉะนั้นแปลงที่หนึ่งรวมสามโฉนดเป็นพื้นที่ สี่ร้อยหกสิบหก ตารางวาค่ะ เราก็จะเห็นว่าที่ดินแปลงนี้มีต้นสักเริ่มโตแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่ดินถมแล้วแปลงสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบสงบ เพราะว่าเป็นบ้านแล้วก็ปากซอยจะเป็นสถานปฏิบัติธรรมพุทธวจนะนะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะเป็นสวนนงนุชเชียงใหม่ โรงพยาบาลสันทราย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เซ็นทรัลเฟสติวัล แล้วก็แมคโครแม่ริมนะคะ เราเห็นที่ดินอยู่ห่างจากถนนแค่นี้เองค่ะ เรามาดูแปลงที่สองนะคะ แปลงที่สองอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ถ้าในรูปก็จะเป็นหมายเลขสี่นะคะ ก็จะติดถนนส่วนบุคคลด้านเดียวนะคะ เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางวาค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาที่โยเลยนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด ค่ะ